สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ depaulmate episode ที่ สิบห้า นะครับ ก็เป็นวันศาสตร์จีนนะครับ ก็ช่วงวันหยุดวันนี้ว่างหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ work นะครับ แต่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ไหว้บรรพบุรุษตามธรรมเนียมจีน แต่ก็ต้องมี social distancing นะครับ ว่างนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ต้องออกมาดูซิว่าประเทศไทยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับแต่หลายคนก็เริ่มใช้ระบบ payment นะครับ ใช้ คิว อาร์ ใช้การจ่ายนะครับ ร้านค้าก็คงจะต้องลำบากแต่เราต้องช่วยกันนะครับ ก็อะไรที่เราพอจะช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันไปนะครับ ก็จะเห็นว่าบางคนเนี่ยถึงแม้จะได้ลดค่าเช่าไปแล้วจากการช่วยเหลือของกันเองนะครับ แต่ก็ยังต้องจ่ายอยู่ดีลูกค้าไม่มีมันเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็สถานการณ์หลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไปในเรื่องของการบริหารจัดการด้วยนะครับ เช่นเราจะติดต่อราชการอย่างนี้ก็ work from home นะ ก็น้อง ๆ ส่วนใหญ่ก็คงจะต้อง work from home แต่ก็ไม่รู้มีอินเทอร์เน็ตมีโน้ตบุ๊กให้ work from home หรือเปล่าก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งในการทำงานนะครับ แต่ก็เริ่มดีนะ เพราะปี สองพัน ไม่ใช่ สองพันสี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีการเริ่มใช้จะเรียกว่าอีเมลกันเป็นอย่างแพร่หลายนะ พี่พอจำได้ว่าสมัยเรียนอยู่ ก็ต้องเปิด account นะไม่ว่าจะเป็นพวก Hotmail นะครับ แล้วก็ใช้ที่จะสื่อสารกับเพื่อนส่ง document ส่งงาน assignment กับบรรดาอาจารย์เดี๋ยวนี้เมืองไทยปี สองพันยี่สิบ เข้า ยี่สิบเอ็ด โอผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี เริ่มมีการใช้ตรงนี้มาเป็นเครื่องมือด้วยนะ ก็เป็นเรื่องมิติใหม่ เดี๋ยววันนี้ว่างๆตามเส้นทางเดี๋ยวบอกพี่ต้อมากับพี่พอวันนี้นะครับก็อาจจะถามว่าเอ๊ะตรงไหนมันดูน่าแวะ เราอาจจะแวะไปดูซะหน่อยว่าคนไทยเขาใช้ชีวิตยังไง อยู่ยังไงทำอะไรกัน แล้วตามไปดูว่า episode ที่ สิบห้า นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้คนไทยต้องช่วยเหลือกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เดี๋ยวตามไปกับพี่พอนะครับ โอ้วันนั้นพี่พอไปเห็นวินมอเตอร์ไซค์เขานับแบงค์ แบงค์ยี่สิบมีอยู่สามใบ นับแล้วนับอีกนับนับอีกสงสัยได้แค่หกสิบบาท นั่งอยู่จนถึงบ่ายแก่ๆแล้วนี่ไม่รู้จะทำยังไง อันนี้ก็ขาย เอ้ยร้านนี้อะไรเนี่ยมาขายได้ยังไงกะเพรายี่สิบบาท ลงแวะไปดูดิ พี่ต้อจอดจอดจอดหาที่จอดแล้วไปดูดิทำอะไรกันวะ เออทำไมขายถูกจังเลยอ่ะ เผื่อซื้อไปแจกใครดีกว่า อย่างน้อยให้เขาได้สัก หน่อยสองหน่อยเอาจอดจนเข้าไปจอดในนี้เลยเนี่ยยี่สิบบาทต่อชั่วโมงเนี่ยแหมไม่ต้องมาจอดริมถนนจะถูกตำรวจจับ เขาบอกว่าขายกะเพรายี่สิบบาท ขายได้เหรอ
ก็นิดหน่อยครับ
อาชีพใหม่หรืออาชีพเก่าฮะ
อาชีพใหม่ครับ
อ๋ออาชีพใหม่ น้องเพิ่งเปิดเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย
ก็เปิดได้ประมาณปีเศษๆครับ
ปีเศษ
ครับ
เปิดของคุณแม่
ครับ
ดีจังเลย เอาเอา กะเพราไก่ดีกว่าเผื่อเจอมุสลิม
ครับ
ใส่ไข่ดาวด้วย
ได้ครับ
แล้วป้าได้เงินชดเชยอะไรกับเขาไหมอ่ะ <laughs> น้องได้ไหม
ของผมมมสี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์อ๋อก็ได้หน่อย
ครับเพิ่งเพิ่งจะได้เพิ่งเพิ่งจะได้วันนี้ครับ
เขาให้เท่าไหร่ห้าพันบาท แล้วขายของได้บ้างไหมฮะ
นิดหน่อยค่ะ คือก็ช่วยคนที่ตังน้อย
อืมเห็นผ่านมาเมื่อกี้เห็นติดป้ายยี่สิบบาทเองอ่ะ
ครับ
เราก็
แล้วได้กำไรเหรอ
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
ก็ต่างคนก็ต่างช่วยกันครับ
น้องได้เลยออกมาทำอาชีพนี้เลย
ครับใช่
แล้วก่อนหน้านั้นทำอาชีพอะไรฮะ
แต่ก่อนเป็นพนักงานบริษัทครับ
อ๋อ
ช่วงนั้นงานไม่ค่อยมีครับบริษัทไม่ค่อยมีงาน
อ๋อ สองปีป่ะ
ก่อนหน้านั้นอีกครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะ น้องหมดแล้วเป็นเป็นกะเพราอันนี้ก็ได้นะ
ที่ผมมี
ปลาหมึก อ๋อมีหมูมีเป็ดเป็ดมันแพงไม่ใช่เหรอเอามาทำขายแล้วมันได้กำไรเหรอ ขายได้ไหม รอไปดูหน่อยสิขายอะไร โอ้ยสวัสดี ขายไม่ได้เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับผ่านมานี่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะ
ครับมีหมูมีเนื้อครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
อ่า เอาเอาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำ สิบห่อเดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันนะแล้วก็ เอาเนื้อสิบห่อ
เอาเส้นอะไรคะ
เอารวมๆเลยครับ
อ๋อแล้วเอาเส้นหมี่ก็ได้รวมๆไหม
เส้นหมี่บะหมี่
เอาไปยี่สิบห้าห่อเลยนะ แล้วพี่ทำบุญกับผมไปห่อหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs> ไอ้ร้านนี้เขาบอกไม่ให้นั่งเนี่ยใช่ไหม
ครับให้นั่ง
ตอนนี้รัฐบาลเขาบอกว่า ห้ามนั่งในร้านเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยคงจะเปิดล็อกแล้วมั้งให้นั่งได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วพูดไปอยากให้เขาช่วยอะไรอ่ะถ้าเกิดแบบเผื่อผมไปตัดต่อเผื่อจะมีคนดูบ้างแล้ว บอกเออเนี่ยเราอยู่อย่างเงี้ย
ก็อยากจะให้เขาว่าให้นั่งได้กิน
ให้นั่งกิน
อ่าให้นั่งกินมั่งให้นั่งกินยังเรายังขายได้มั่ง
อืม อืมทุกคนก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่เขากลัวว่าเดี๋ยวมานั่งกันแล้วมันมาติดกันไง
ใช่
เออ เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
ครับครับ
ให้พี่ทำไปก่อนนะ
ครับ
ครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อของท่านเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
น้องอ้วน เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้เอาต่อนะเอาให้ครบพันไปเลย
ได้ครับ
เธอดูยี่สิบบาทแล้วขายแล้วใส่กล่องอย่างนี้ด้วยมันอยู่ได้เหรอเนี่ย
เพื่อเพื่อสิ่งแวดล้อมก็ต้องยอมครับ
แล้วเราไปวัตถุดิบมาจากไหนอะคุณอ้วน
ก็ไปที่ตลาดครับตลาดส่ง
แล้วตลาดสดเขายังขายกันได้ไหม
ก็ของผมนี่ไปสองตลาดตลาดตรงตรงนี้กับตรงตลาดบางใหญ่
ได้อยู่ อ๋อโอ้ต้องระวังเนาะไปตลาดเนี่ย
อ๋อผมระวังเต็มที่อยู่แล้วฮะเวลาไปปั๊บก็ไม่เข้าไปที่คนเยอะ
อืม ก็ฝากถึงรัฐบาลอะไรสักหน่อยไหม
ๆเออก็อยากให้มาสนับสนุนร้านเล็กๆอะครับ เอ่อถ้ามีโครงการอะไรที่มา
อืม
ไปแจกชาวบ้านอะไรพวกเนี้ยฮะหรือว่าคนที่กักตัวอยู่อะครับ
แจกเงินกับแจกอาชีพแจกอาชีพให้เราทำแล้วเราได้ค้าขายได้ด้วยเนาะ
อาชีพก็ดีครับถ้าถ้าเป็นไปได้ครับ
ครับ เอ่ออาชีพคืออย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ขายของได้ไม่ต้องเอาเงินมาให้แต่ขอให้แบบ
ใช่
ต่อเนื่องป่ะ
ใช่ครับถูกต้องฮะ
ใช่ไหม จ่ายตังค์ยังอ่ะ อ๋อสแกน คิว อาร์ นี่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  คุณจะเอา คิว อาร์ เขาไปโผล่บน นั่นนะ เดี๋ยวเขาถูกแฮ็ก
ตอนนี้คนโอนเข้ามาเพียบเลย
<laughs> เมื่อกี้ไม่บอกเนี่ยผมจะผัดให้ คุณป้าทานซะหน่อยนะ เห็นผัดแล้วดูน่าอร่อยจัง ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณป้าเราเรียนวันดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ สวัสดีครับ อย่าให้ไปเยอะนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะอะไรอ่ะ ขาดทุน โอ้กลับมาอีกรอบครับเมื่อกี้ผ่านไปเจอเขาขายกะเพรายี่สิบบาทกับร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลย แวะคุยกับพี่เขาหน่อย ก็งงงงงอยู่ดีลงไปคุยด้วย ซื้อมาเยอะเลย ประมาณสักร้อยชุดได้ เดี๋ยวไปหาที่แจก เดี๋ยวผมไปหาในโซเชียลดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะช้าๆเออเข้าซ้ายเข้าซ้ายชิดซ้ายเลย
เข้าเลยครับ
ซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยตามแท็กซี่ไป แล้วออกมาขึ้นทางด่วนพอดีกลับบ้าน กลับสำนักงาน โอ้มาถึงแล้วนะครับนี่
เลี้ยวขวานี่ปะ
เราตรงไปเออเลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวานี่
นี่เหรอ
เออมาถึงแล้วมาถึงแล้ว ดีครับ ขายได้ไหมเนี่ย
ก็เรื่อยๆครับ
เออ
ครับขอบคุณครับ
แล้วเนี่ยไปสองกล่องเมื่อกี้จะหยิบพริกน้ำปลาออกไม่ต้อง
ครับ ขอบคุณครับ
ทานข้าวก่อนทานข้าวก่อน
เดี๋ยวพอจะเดินแจกเหรอครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะไปเดินแจกแจกตามบ้านใช่ไหม
พี่ พี่ก็ไม่รู้เดินเดินไปหาเขา สวัสดีครับทานข้าวยัง
ยังยอมมือกลางวัน ไปเขามาถ่ายหนัง
อ่าแล้วฉีดยากันหรือยัง
ฉีดแล้ว
ดีจังดีจังคุณป้าทานข้าว
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยทำอะไรอ่ะเมื่อกี้เดินผ่านไปมันกำลังทำอะไรกันอยู่หน้าทานเลย
แกขายตอนเย็นนะ
อ๋อดีจังวันนี้ผ่านมามาแจกข้าวมาเจอร้านทำอาหารพอดีเลย
เออ
พี่ก็กำลังจะทำอาหารไปขายหน้าวัดเป็นร้านอาหารตามสั่งที่แบบไม่ใช่ร้านอาหารเขาเรียกว่าร้านข้าวแกงถุงขายถุงเท่าไหร่อ่ะพี่
ใช่ ตอนนี้สี่
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบโอ้แพงอ่ะไม่ลดราคา
สิบห้าสิบแล้ว โอ้ นี่ดูดิ
ยี่สิบห้าสามสิบนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ยี่ห้าซื้อของนะจากเมื่อก่อนเนี้ยซื้อแค่สามพันนะเดี๋ยวนี้ซื้อเป็นหมื่น
เหรอแล้วพอได้กำไรไหม
พอได้พอมีได้
พอได้แล้วคนซื้อคือคนแถวนี้
พอได้ แต่ว่าต้องไปส่งนะ แล้วอยู่กันสองคนตายายเนี่ยต้องส่งเองอ่ะ
อ๋อ นี่เรียกตากับยายก็เรียกว่าพี่กันนะ <laughs> พี่สองคนแล้วไหม
เออ
อายุยังไม่ถึงสี่สิบ
ใครบอกอ่ะนี่เขาหกสิบฝ่าแล้ว
หกสิบกว่าจริงอ่ะ
จริง
จริง
โอ้ยขอให้ผมเป็นอย่างนี้บ้างนะเอ้ดูนี่ดูนี่ ของเก่าระวังนะพักเนี้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ซื้อไปนานแล้วตั้งสมัย
คนมันก็ตกไปทีเดียววันนี้คอขาดเลยอ่ะเดี๋ยวเศรษฐกิจ
ต้อง ซื้อตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
ยังถูกอยู่เดี๋ยวนี้ไม่มียาแล้ว
อืมถูก แต่ต้องระวังนะเพราะเดี๋ยวนี้คนมันตกงานไงพี่
ใช่ โอ้โห
ชื่ออะไรเนี่ยพี่
ดูแหวว
พี่แหววพี่แหววขายข้าวอยู่แถวนี้ขายข้าวแกงใครมาชิมได้ในกระดูกหมูน่ากินเลย
ชื่อแหวว เออ เออ เมื่อก่อนซื้อของไม่เท่าไหร่นะ
หกเจ็ดพัน
ยังยังยังมีกำไรเยอะ
เดี๋ยวนี้ขายของซื้อทีวันต้องหมื่นขึ้นหมื่นขึ้น
อืมแล้วต้องขายไม่หมดทำไงอ่ะ
ทั้งหมดก็ขาดทุน
ขาดทุน
แจก
เออ
ไม่ละ
เขามั่งอะไรเขามั่ง
เนี่ยเสื้อขาดแล้วแต่ใส่ทองหนักยี่สิบบาท
ใครบอกอ่ะ
<laughs> นี่ยี่สิบหรือสามสิบบาทเนี่ย
ไปถือ
ไม่ถึงเหรอ
เออ
แต่สามสิบบาทก็โอ้โห
อ้าววันนั้น
ถ้ามีขนาดนั้นไม่ต้องขายไม่ต้องทำแกงขายแล้ว
<laughs> อะไรไหมเปล่า
อ้าวไม่แล้วดีนะคุยเพลินกระเบน
<laughs>
เอาออกสิ ดึงกลับ
ผมคุยไม่เลยอะ
อะไร
ตายแล้วทำที่ขาดทุนปะเนี่ยคุยเพลิน อะไรอะปลาดุก
กระเบนนะ
ปลากระเบน
มาถ่ายแล้วไม่ใส่หน้ากากเลยเนี่ย
อ่าใช่
เออ
อืมเนี่ยไม่ใส่หน้ากากเนี่ยต้องระวังนะเนี่ย
เพราะอยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหน
แน่ ฝากบอกเนี่ยนะพี่ต้องระมัดระวังตัวเองเยอะๆเลยถึงแม้อยู่ในบ้านก็ต้องใส่หน้ากากนะ
ใช่ใช่
ไปก่อนนะครับสวัสดี
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับรบกวนเลยทำปลาไหม้เลย
ค่ะค่ะ
เป็นไงครับผอวันนี้
ก็วันนี้นะครับ สวัสดีมากวันนี้พี่พอร้อนหน่อย จะเป็นลมเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองมายืนตากแดดนานๆเนี่ย อาจจะเป็นลมถ้าเป็นคนอื่นนี่เป็นชาวบ้านชาวช่องเขาต้องตากแดดทำมาหากินก็คงลำบากมากหน่อย เมื่อกี้ก็เจอทั้งคนขายอาหารชาวบ้านคุณป้าคุณน้าอยู่กับบ้านเขาก็ไม่มีรายได้เนาะ โอ้ ดูมันดิขับรถแม่ควันก็ดำแล้วมันอยู่ในซอยชุมชนอย่างนี้จะเหยียบคันเร่งไปทำ แม่ เนาะแทนที่อยู่ในชุมชนขับรถให้มันมีแบบความปลอดภัยให้กับคนในท้องถิ่น ไว้ใจไม่ได้ ก็วันนี้พี่พอมาแถวนี้นะครับก็ลำบากพอสมควรเขาก็ไม่ถึงขนาดลำบากมากแต่ว่า เออเขาเองก็ ไม่มีกินน่ะ อาชีพก็ร่อยหรอลงรายได้ก็ลดลงก็คงต้องช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยถือว่าเป็นความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน episode ถัดไปนะครับวันนี้ลาอีกรอบหนึ่งสำหรับช่วงท้ายนะครับไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่พอด้วยนะครับสวัสดีครับ
แอดก็เหนื่อยเลยเมื่อกี้ไปก็เหนื่อยด้วยมีความสุขด้วยถือว่าได้ทำบุญนะ ขึ้นรถมาแอดจำได้ไหมที่เล่าเรื่องคุณป้าคุยกับเราคนหนึ่งไม่ได้ใส่หน้ากากด้วยแล้วทอดปลากระเบนซะจนไหม้ตาต้ออยู่บนรถไปเปิดเพลงอะไรวะเนี่ยเขาบอกกำลังฮิตอะไรรักสองคนรัก
ที่อยู่ใน TikTok
เอออยู่ใน TikTok เขาบอกดาราเล่นกันตึมเลย ออกมาเออก็ฟังดูแล้วตลกดีก็เดี๋ยวเจอกันท้ายรายการนะครับก็วันนี้ไปแจกอาหารมากับชุมชนเหนื่อยแล้วดึกมากนะครับเป็นวันหยุดก็เดี๋ยวขออนุญาตจบรายการรอบที่สองแล้วไปดูท้ายรายการกับเซอร์ไพรส์ของพี่พอครับกับพี่แอด ดีกว่าเอ้ยแอด ไม่เอา มันร้องคู่อ่ะ ไม่เอา ต้องเอาแล้ว ต้องเอามันต้องเป็นคู่มันไม่มีคู่แล้วมันดึกป่านนี้แล้วเดี๋ยวพี่จะกลับบ้านแล้วไม่เอา
เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเฮา มาแต่โดน เธอ คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบแชท แอบคอ ขอเบิ่งอีหยังกัน
ตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใด
แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิหักกัน ฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด กะหัวใจ มันหัก
ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก
อยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น ตบมือข้างเดียวสิดังดี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจั่งใด
แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว